สวัสดีค่ะ SP Family พรพร คลิปวิดีโอนี้อยู่ที่ร้านส้มตำบ้านไม้ จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็อยู่ถนนสันโค้งหลวงค่ะ ก็มาทานมื้อเที่ยงกับสองหนุ่มนี่ค่ะ เชฟที่เอกแล้วก็ลูกชาย มีอาหารที่สั่งก็มีส้มตำมาพร้อมกับข้าวเหนียว แล้วก็นี่ให้ดูส้มตำก่อนเลย นี่ตำไทยนะคะอันนี้ แล้วก็อีกเมนูอันนี้ก็คือหมูมะนาว เอาผักชีออกให้ดูความฉ่ำของหมูแล้วก็น้ำราดที่เป็นน้ำยำนะคะ มาพร้อมข้าวเหนียว นี่ค่ะเม็ดสวยๆนุ่มๆ อาหารจะได้เร็วมากเลยค่ะ อีกเมนูอันนี้เป็นต้มแซ่บหมู ก็มากันสามคนสั่งอาหารไปสี่อย่าง อีกอย่างก็เป็น ปลาทอด ปลาปลาทอดกระเทียมค่ะอันนี้ ปลาหนึ่งตัว หั่นเป็นชิ้นเลาะก้างให้เรียบร้อยเลยค่ะ นี่ มีเด็กๆมาก็ทานได้ง่ายเลยค่ะ มาพร้อมน้ำจิ้ม นี่ค่ะ ทางทางร้านเสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้ม แล้วก็จะมีซอสมาให้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเด็กกินน้ำจิ้มไม่ได้ก็จิ้มซอสมะเขือเทศได้เลย มากันสามคนเมนูที่สั่งนี่ค่ะ มาครบแล้ว มาหิวหิวนี่ทันใจเลยค่ะ สั่งอาหารแล้วเสิร์ฟเร็วมากเลยค่ะ แอบถ่ายหนุ่มๆกิน ใครมาเชียงรายหรือว่าอยู่เชียงรายก็ แนะนำร้านส้มตำบ้านไม้กับอาหารรสชาติแซ่บๆ ในราคาที่ ถือว่าไม่สูงมากค่ะ รสชาติอาหารคุณภาพกับราคาไปด้วยกันเลยค่ะ นี่คือความอร่อย กับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ จบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้ ฝากติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ